สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะอันนี้นะคะจะเป็นป่าพริกที่จ๋าทำนะ ตอนนี้กำลังรดน้ำอยู่เนาะ คือวันนี้นะคะในคลิปนี้เองเอาบรรยากาศด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาคุยกันกับตัวเลขนะคะ FC บอกว่าเวียนหัวมากเลยเมื่อวานนะคะ เมื่อวานไปสวนมะขามนะ ใครที่อยากได้มะขามหลังหวยออกสั่งมาได้เลยนะคะ รอบส่งพรุ่งนี้เนาะ รอบส่งวันที่ 17 จะมีสีทองเพชรชมพูสุกแบบแกะเปลือก แล้วก็มะขามกวนนะ ให้รีบทักทายเข้ามานะคะ มีเวลาว่างให้รีบสั่งไปทานนะ เพราะว่าถ้าหมดปีปุ๊บอะหากินยากนะคะ สำหรับ FC เนาะ FC ที่ถามมาว่าจะซื้อหวยตัวไหน สำหรับตัวเลขหวยที่จ๋าซื้อในงวดนี้นะ เพื่อนๆฟังนะคะ แล้วอย่าเพิ่งมาด่ากันเนาะ เพราะว่าโดนด่าเยอะมากเลยนะ สำหรับตัวเลขนะคะ โอ้ยมืดแล้ว มันเหมือนกับว่า พระอาทิตย์อะมันขึ้นนะคะ ขึ้นก็จะแยงตานะคะ สำหรับตัวเลขนะคะที่ แจ้งให้ FC ทราบเนาะ ในงวดนี้นะคะ ถ้าไม่อั้นนะ ปกติจ๋าไม่ชอบซื้อเลขอั้น แต่ถ้าอั้นจ๋าก็จะหาซื้อตัวอื่นเนาะ ก็คือเลขที่จ๋าซื้อนะคะ ในงวดนี้ก็จะมี 100 อันนี้ชุด 3 ตัวนะ จะมี 100 มี 943 นะคะ มี 943 แล้วก็ชุด 2 ตัวนะ ไม่รู้อั้นหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคุณต้อมเนาะบอกให้หาซื้อ 510 ด้วย ถ้า 510 น่ะ ไม่อั้นก็ ลองซื้อดูนะคะ ลองซื้อดู 510 เนาะ แล้วก็เดี๋ยว สำหรับ FC ที่ถามมาว่าชุด 2 ตัวนะคะ มีอะไรที่น่าซื้อบ้าง ก็จะมีถ้าจ๋าเล่นนะ ถ้าไม่อั้นนะ จะมี 10 นะ มี 37 มี 57 นะคะ 1001 37 นะคะ แล้วก็ 57 ถ้า 00 เนี่ย พูดถึงก็อยากเล่นนะ แล้วก็อย่าลืมซื้อทะเบียนรถจ๋าด้วยนะคะ ทะเบียนรถก็จะเป็น 6898 เนาะ แต่ว่าจ๋าได้เบอร์รุ่นน้องไปแล้วนะคะสำหรับ 98 989 เนาะ ก็ เดี๋ยวยังไงก็มารอลุ้นกันตอนเย็น ก็ถ้า FC นะคะ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จ๋าด้วยนะคะ สำหรับใครที่อยากได้มะขามเนาะ ก็ทักทายเข้ามา แอดไลน์มาที่เบอร์ 0658375812 ขอให้ถูกหวยกันทุกคนนะคะ จะได้เข้ามาสั่งมะขามเนาะ ตามสัญญานะคะ ถ้าใครถูกหวยนะ 100 นะ อย่าลืมเลี้ยงนะคะ อย่าลืมนะ เลี้ยงเจ้าที่เป็นเพื่อนจ๋าด้วย 100 หรือว่าจะเอา 689 9 898 868 อะไรด้วยก็ติดได้นะคะ เพราะว่า เลขจ๋าฝัน 2 คืนเลยนะคะ เอาสุดท้ายนี้ขอให้เฮงรวยๆนะคะ จับลอตเตอรี่ก็ขอให้ได้รางวัล ทุ่มซื้อหวยตัวไหนก็ขอให้ได้โชคนะคะ สวัสดีค่ะ